เอานะซาบังทองสกลนคร
อันนี้ยังไม่เขาร้องเหรอครับเนี่ย
บ่มีพ่อแต่งให้มานะเลย
โอ้ย
เอามานะยังบ่รู้
พ่อไก่เอาพ่อมาลายังบ่รู้บ่
มานะยังไม่รู้
พ่อไก่แต่งเพลงให้หนูนะคะ
เอาอีกแน่เอาผมอยากได้คุณพายเพียงเร็วเฮง
เอา เอามีเพลงเร็วอะ
อันนี้นะแสดงว่ามานะยังไม่ได้ฟังพี่น้อง
ยังไม่ได้ฟังใช่ไหมหนู
ไม่ได้ฟังครับพูดจริงๆ
ไป
นี่คือเซอร์ไพรส์มานะยังไม่ได้ฟังเพลงนี้นะครับผม
อ่า
มานี่ด้วยครับเดินน้ำเบาน้ำ
อ ไปค่ะไป
เดินไปด้วยนะจะระวังรถด้วย
ไปยุใส่นอนางน้องบ่ ไอ้
ไอ้สายุสะพังทอง
ไอ้ทายุสามพันทอง
บ่เห็นน้อง
บ่เห็นน้อง
ใจอายวัน
ใจอายวัน
ละออกพรรษาเฮานักหนา
รถเด้อรถ
ไม่มวนเนี่ย
มวนเพราะแบบระวังรถมอเตอร์ไซค์
เอาไปเอาให้มันจบไปลองให้มัน
เอาให้มันจบเอาให้มันจบนี่
ถ่ายรูปเป็นก่อน
โบเขาไปใส่แม่ด้วยจะได้
เอาเหรอ
พี่น้องมานะยังไม่เคยฟังก่อนนี้เลย มานะได้ร้องแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้ ขนาดแบบ เกินมาแป๊บเดียวนั่นน่ะ อ่าฮะ
น้องก็ฟอบไปหรือเปล่า
แป๊บเดียว
ไปแล้วไปแล้วนี่
เดี๋ยวเพิ่นไป
ต้องไปเก็บของก่อน
เปลี่ยน
ขนาด พี่น้องขนาดแบบ ขนาดเกินแบบ เราร้องแป๊บเดียวน้องเกินได้แล้วอ่ะ พี่น้องม่วนบ่ว่าหันพอได้ยิน พอได้ยินมานะ
เป็นยังบ่ทันได้ฟังแน่เลย
มานะยังไม่ได้ฟัง
เออบ่มีเวลาฟังดอก
ก็คือแบบ นี่เป็นการเซอร์ไพรส์แบบ เซอร์ไพรส์เลยแหละเพราะมานะไม่ได้ฟังแล้วมานะฟังว่าบอก
กินยาแล้วบ่ลูกลำดวน
มากเลยว่าสัน
คันนี้เหรอลูก
ใช่ครับคันนี้
โอ้นี่ครับมานะขึ้นรถโอ้ยว่าลำดวนเอ้ย ลำดวนหนูเป็นไร
ลำดวนไม่สบาย
ป่วยนะ ใช่ครับ
เมื่อเช้าที่โดนรถชนอ่ะชนท้ายอ่ะเราออกหวยออก
นั่นน่ะ
ออกหรือยังคะ
ออกแล้ว
หวยลาวเหรอ
หวยลาว07
ก็บอกอยู่บอกว่าหวยเรา
นี่ งวดต่อไปซื้อคันนี้เลยนี่
แต่เรา
300
นี่ลำดวน
300 70ใช่ไหม
ไปน้องลำดวนด้วย
งวดต่อไปซื้อคันนี้แม่ชนอีกเมื่อเช้า
98 เอาเหรอ
เอาคันเมื่อเช้าไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่แหละ
คันนี้แหละคันนี้แหละ
คันนี้แหละ
คันนี้แหละที่โดนชนท้ายเมื่อเช้าผมบอกแล้ว
จอดตรงผมส่วน ผมทวงคันนั้นผมทวงคันนี้ทวง
ออก 30นะงวดหน้า
แต่ว่าผมส่งมาแต่ว่ามานะยังไม่ได้ฟังคือเป็นการเซอร์ไพรส์มากเลยนะเนี่ยแล้วนางยังไม่รู้ว่า ให้ฟรีด้วยนะยังไม่รู้เลยพี่น้อง
ใช่เดี๋ยวรอให้น้องมาก่อน
ต้องมาก่อนแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาเนื้อให้ วันนี้แค่ฟังแบบ มานาถามว่าพ่อจำเนื้อได้ไหมเอ้าพ่อเป็นคนเขียนพ่อใจ มันก็ต้องจำได้อยู่แล้วแหละ
มาแล้วมาแล้วเพิ่น
แล้วนี่ไปพักไหนกันคะเนี่ย
อ๋อกลับบ้านค่ะ กลับบางบ่อแล้วพรุ่งนี้
กลับบ้านก่อนแล้วพรุ่งนี้ไปอีก
ไปค่ะพรุ่งนี้หยุดค่ะหยุด หอบอย่างน้อมาอีกอ่ะ
หอบเอาพี่สั่ง
ไปแล้วบ่
ก็เดี๋ยว
โอ้นี่ครับมานะหอบอะไรมาอีกครับผม
ไปน้ำรถบัสบ่ลูกหรือจังไหน
ส่งไกล ส่งไกลแล้วส่งมาแล้วครับผมแต่น้องยังไม่ได้ฟังแต่ว่าอันที่ผมร้องกับ บักหล่าเมื่อกี้เพิ่นยังไม่ได้ฟังเลย นี่แหละว่าสิมาเซอร์ไพรส์
ขอบคุณนะครับทุกคนจะไปฟังนะครับ
มื้ออื่นเดี๋ยวสิไปตะเวนเดี๋ยวสิไปหาตะเวนหา
ได้
เดี๋ยวเอาซื้อเขาไปกินน้ำลูก
ส่งพวกทักมาหาผมไหมด้วยผมอยากได้ผมมักเพลงนี้แฮง
นั่นน่ะ
มันยากกว่านี้น้องหนูมัน
แสดงว่าเพลงนี้มานะยังไม่ได้ฟัง
รู้บ่ว่าพ่อไก่จะให้หนูฟรี
ขอบคุณหลายๆ
จริงๆเพิ่นตั้งใจแต่งให้แล้วเดี๋ยวมื้ออื่น แม่สิไปตะเวนกับพ่อไก่เดี๋ยวสิไปหา เด้อ
นี่เรามาส่งคนน้อยครับ
ไปโอเคโอเคครับเดินทางปลอดภัยเด้อลูก
โอเคครับ ไปส่งผมบ่
ไป
ไปน้ำกันไปน้ำกันไปครับไป
ส่ง เดินทาง
คุณเอเขากลับก่อนนะ
ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้ที่ลาดกระบังครับผม ไปกินกาแฟ
ไม่แล้วแต่
บอกคุณเจ๊ตีดีบอกเดี๋ยวมันจะออกให้เรา
จะไปกินอะไรกันเนาะ ไปตายแล้ว
อย่ายมกัน
จะไปกินอะไรกันคะน้องต่อ
ไปแวะกินข้าว
เหรอ
ประจำ
มันละโด มานะ
ครูไก่ไปไหนแล้วไม่รู้
ครูไก่ไปรออยู่กับพี่ชาย
แล้วไปกันยังไงลูก
ไปรถกระบะพี่ชายครูไก่
อ๋อพอกันไหมล่ะ
ปกติแกจะเอารถเก๋งมาแหละแต่ว่าบอกว่าไปเยอะแกก็เลยเอารถกระบะ
จะได้นั่งหลังเย็นๆดิ
ไปกันพอกันอยู่ไหมล่ะ
พอครับ
เย็นๆดิอากาศเย็นๆ
ยังไม่จบ
อันนี้ช่องอะไรเดี๋ยวติดตามด้วยช่องอะไร
ช่อง จินนี่ชื่อนี้มีแต่ม่วนน่าจะ
อ๋อต้อง เดี๋ยวถามคุณตุ๊กรู้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจค่ะ
แล้วคุณตุ๊กมีไหม
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวดู
ไก่ธนกิจนะมีแต่จินนี่ชื่อนี้มีแต่ม่วนมีไหม
เห็นอยู่เห็นชอบเปิดเข้าไปมานะเห็น
อ๋อ ค่ะ ฝากติดตามหน่อยด้วยค่ะช่องน้อยๆนี่แหละ <laughs> แต่ติดตามลูกชายค่ะ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่ เดี๋ยวให้
แม่ชื่อแม่อะไรคะ
ชื่อออส
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวทำให้ก็ได้เนี่ยทำให้ได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะ
ทำ ไม่เป็นไรได้ไหม อย่างนี้ปะ ต้อง
ไม่ใน
นั่น
YouTube ค่ะแม่
อ๋อใน YouTube ป่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวแม่ข้ามถนนก่อนนะคะ
ใน YouTube ก็นี่สิ นี่เหรอนี่เหรอในนี้เหรอ
จินนี่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วไปพิมพ์ตรงไหนอะ
พิมพ์คำว่าจินนี่เดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวกัน
แม่มาดู
เดี๋ยวก่อน
มันไปทางไหนเนาะ
ไม่รู้อ่ะ รถกระบะจอดตรงไหน หรือว่าไปแล้ว ไม่ใช่ก็ไปแล้วเหรอ
ใครอ่ะ
เนี่ยรถสีขาวอ่ะใช่ไหม
นู่นหรือเปล่าสีขาวหรือเปล่า
เดาเอา นี่เหรอนี่เหรออย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ค้นหาตรงแว่นขยายนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวไปนู้นก็ได้
ค่ะ สักครู่นะคะ
สาวแน่ๆเลยใช่ โอ้ยตรงนี้เดี๋ยวหาน้ำ
เธอไปยังไง ไปจังไหนไปรถบัส เอามันบ่มีขายบ่ลูก
เปิดท้ายมันต้องเปิดท้ายเหรอ
อ๋อรถนี้สบายเลย
หายใจได้ไหมอ่ะ
ระวังรถนะ
เทพหนองคาย โอ้สบายเลย
ไปไหนกันอ่ะ
20 คนก็นั่งได้ คืนนี้เรานอนที่นี่
ทักทายแม่แม่นี่แม่แม่ครับนี่ครับแม่แม่ครับ จากทีมงาน บ่ไหลแล้วครับในป่าไม่ไหลแล้ววันนั้น
ขอบคุณนะครับแม่แม่
ครับผม เจอกันพรุ่งนี้ครับ มาส่ง
เดี๋ยวถ่ายให้แม่ดาแป๊บ
อายา
โชคดีลูกเช็ดตัวให้ลำดวนมาก
ถ่ายเร็ว
ใส่
พาไปฉีดยาเลยแม่
ส่งคนขึ้นรถครับผมสวัสดีแม่แม่
ส่งลูกขึ้นรถแล้ว
หนึ่งสองสาม
แม่แม่บอกเอาให้จบว่าจะเอาให้จบเลยยังลูกยังไม่ทันฟังอยู่
ลูกบ่ว่างลูก ลูกยังบ่ว่างลูก
ตามนะครับถ้าให้จบไม่ได้นะ
มืออื่นมืออื่นค่ะมืออื่นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะแกถ่ายแนวนอน
เผื่อมี
แม่ตา
อ่ะเดี๋ยวหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอเคครับ เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ ทุกคนค่ะ
ดีใจเลย
อ่า
โอเค
ขอบคุณนะครับแม่
พรุ่งนี้ก็มันๆปัง
คนตลับครับตะนอน
พรุ่งนี้ปังกว่านี้
ว่าแล้ว ขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราไปแม่ในช่องด้วยครับผม
ครับสวัสดีครับ